ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อราตรี ราตรีมีครอบครัวค้าขายไปตามตลาดนัดทุกที่ทุกหนทุกแห่ง อยู่มาวันหนึ่งราตรีโชคร้าย มีเคราะห์ โดนของเข้า เป็นของอิสลาม เป็นเรื่องที่แปลกมาก เธอโดนของแล้ว ดูแล้วช่างน่าสงสารมาก ทุกๆเวลาที่ได้ยินเสียงละหมาด5เวลา เธอก็จะดิ้น เธอก็จะมีอาการทุรนทุราย สุดแสนเวทนา เธอจะกัดฟันกัดเนื้อตัวของตัวเอง เธอจะมีอาการดิ้นมากจนสามีของเธอ ได้เข้าโอบกอดช่วยเหลือ เอาผ้าใส่ไว้ในปาก เวลากัดมันจะได้ไม่โดนริมฝีปาก เธอเป็นอย่างนั้นอยู่หลายเดือนมาก น่าสงสารมาก ราตรีมีร่างกายอ่อนแอ จากการโดนของเหม่อลอย พูดรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง สามีเธอสงสารมาก ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ได้หาหมอไปทั่วหมด ทั้งหมอโรงพยาบาล ทั้งหมอไสยศาสตร์ ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เธอจะมีความทุกข์ทรมานทุกครั้งที่ได้ยินเสียงละหมาด หรือตรงกับเวลาละหมาด และเธอจะมีอาการเป็นอย่างนั้นดิ้นกัดเนื้อกัดตัวของเธอเอง อย่างทุกข์ทรมานจนน้ำตาแตก ใครดูใครก็สงสาร ใครมาเห็นก็เวทนามาก เธอโดนของ เนื่องจากมีคนต้องการจะแย่งผัวเธอ จึงได้คิดกำจัดราตรีด้วยคุณไสยศาสตร์ เธอช่างน่าสงสารมากมาย แต่เธอก็ยังมีบุญพอที่จะเจอหมอที่ทำการถอนคุณไสยได้ เมื่อถอนคุณไสยออกได้แล้ว เธอก็เริ่มหายเป็นปกติ ซึ่งใช้เวลานานมาก เรื่องของเธอที่ชื่อราตรี เป็นเรื่องราวที่คนในหมู่บ้านละแวกนั้น เห็นแล้วต่างก็เวทนามาก แล้วก็น่ากลัวมาก เมื่อเธอโดนของ ผมของเธอก็จะสยายไม่มองหน้าใครเลย เธอจำใครไม่ได้เลย แม้แต่สามีของเธอ ช่างเป็นบุญของเธอที่พอมีอยู่บ้าง ได้เจอหมอที่ทำการแก้คุณไสยได้ ได้ทำพิธีอาบน้ำมนต์ ในน้ำมนต์ก็จะมีดอกไม้สารพัด เมื่ออาบน้ำมนต์อยู่หลายครั้ง ถอนคุณไสยได้แล้ว เธอก็เริ่มรับประทานอาหารได้ เริ่มรู้จักจำลูก หรือว่าสามีของเธอเองได้ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่ใช่เรื่องลบหลู่ แต่ถ้าใครไม่โดนอย่างเธอแล้ว ก็อาจจะไม่เชื่อ